อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแทมบูรีนนะคะ ประกอบจังหวะเพลงกันนะคะ อ่ะอันนี้เรียกว่าแทมบูรีนไหนใครอยากเล่นแทมบูรีนบ้างยกมือ อ้าวโหเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวแทนก่อนสักสามคนอ่ะหนูมายืนขึ้น อ่ะหนูค่ะ อ่ะหนูค่ะอ่ะเดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวรอรอบนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูแจกอ่ะ นี่ค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บคราวนี้วิธีการวิธีการให้ให้ให้แตะที่มือแบบนี้ ให้แตะที่มือแบบนี้เอาแตะที่มือสิคะแตะที่มือปึ๊บแบบนี้นะคะ ยกขึ้นมาสูงๆได้นะคะยกตัวอ่ะแต่เดี๋ยวเพื่อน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 ๆเราก็ปรบมือไปด้วยอ่ะนั่งให้ดีครับนั่งให้ดีอ่านั่งขัดสมาธิได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงแมวมุมลาย เพื่อนเพื่อนก็ปรบมือนะคะ เดี๋ยวตัวแทนเราก็ตีกระทบแบบนี้นะคะ แบบนี้นะเอาขึ้นมาขึ้นมาเอาพร้อมนะคะสามสี่แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นลายส่องตามหัวตน วันหนึ่งมันถูกต้องไหล ลงจากหลังคาแต่แบบนี้ลูก อ่า ส่องแสงมาแห่งไฟรับตา ไม่มีใครขึ้นฟ้า ไหลหลังมาของตาวาวาวาเยี่ยมมากอ่ะปรบมือเพื่อนเลยค่ะ อ่ะเครื่องดนตรีชิ้นนี้เรียกว่ามาอะไร อ่ามาละคัดนะคะ ครูทำยังไงแล้วเกิดเสียงเนี่ย อ่าเขย่าวันนี้เราจะมาเขย่ามาลาคัดให้ตรงจังหวะนะคะของเพลงแมงมุมลายด้านหลังมากเราจะเขย่าวิธีการอ่าหนูลืมแล้วจับแบบนี้ แล้วกระทบมือแบบนี้ เบาๆนะคะเอาลองดูลองดูอ่ะหนูนั่งให้ดีครับหนูครับนั่งให้ดีครับ อ่ะพร้อมเพลงแมงมุมลายสามสี่แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นลายสดใสและโอ้เยี่ยมมาก วันหนึ่งมันถูกต้อง ไหล ลงจากต้น ค่ะข้างในตบมือด้วย อาทิตย์ส่องแสงน้ำแดงอยู่ รับตา ไม่มีใครขึ้นฟ้าไหลหลังมาของตาวาวาวาเก่งมากอ่ะเพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนที่เล่นอุปกรณ์ด้วยค่ะ เยี่ยมมาก